วันนี้นะครับเราอยู่กันใน map Obby นะฮะที่ผมหยุดเดินไม่ได้นะครับเพราะว่า map นี้คือ Obby ที่ห้ามหยุดเดินนะฮะถ้าผมหยุดเดินจะเป็นยังไง ผมหยุดเดินอะ ผมไม่อุฟผมอะ <laughs> เสียงไม่คุ้นจริงๆอ่ะห้ามหยุดเดินในโซนที่หนึ่ง มันจะไปยากอะไรก็แค่เดินไปเรื่อยๆ checkpoint ใช่ไหม อาจจะหยุดอ่านป้ายก็ยังไม่ได้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นนะครับไม่ผ่านถึงด่านหกสิบเราจะผ่านได้ไหมอ๋อถ้าอยู่บนพื้นนี้คือปลอดภัยเป็น safe zone โอเค ห้ามหยุดเดิน อ๋อกระโดดได้นึกว่าห้ามกระโดดด้วยกระโดดได้อยู่แต่ห้ามหยุดเดินเท่านั้น ถือว่าเป็น checkpoint ใช่ไหมตรงนี้ ขึ้นไปข้างบน สบายมากด่านหกสิบเขาเขียนว่าอะไรตรงนี้แป๊บหนึ่ง Obby นะครับมันจะยากขึ้นยากขึ้นเราจะไปถึงปลายทางไหม อันแน่นอน ไม่ใช่เรื่องยาก แค่ห้ามหยุดเดิน ที่ยืนก็มีให้ อ่านี่ ด่านที่เท่าไหร่แล้วด่านที่หกแล้วด่านหกสิบมันจะไปยากอะไรด้านขวาห้ามไปแดงซะขนาดนั้นร้อนน่าดู ด่านที่เจ็ดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะอ่านก่อนไม่อ่านไม่ได้อ๋อเราจะมีเวลาหยุดน้อยลงในทุกๆโซนนะฮะ มีเวลาหยุดน้อยลงคือเออ อย่ามัวแต่เดินกระโดดด้วย อืม กระโดดได้ก็ก็ไม่ยากก็ไม่ยากทำไมมีข้างล่างด้วย ก็เดินตรงกลางไป ด่านที่เก้านะฮะข้างบน กระโดดนิดนึงอืม อ่า ไม่มีเวลาหยุดคิดกระโดดไปกระโดดไป ด่านที่สิบแล้วสิบเก้าเดี๋ยวนะตรงนี้ เดินอย่างเดียว กระโดดก็ได้อืม กระโดดก็ได้ไม่ยากเป็นไง easy อือยี่สิบแล้วจะครึ่งทางแล้วนะ ชีวิตเดินเร็วบ้างช้าบ้างจะเป็นไรไป ค่อยๆดูทางข้างหน้าให้ดี ยี่สิบสองยี่สิบสาม อือ ยี่สิบสี่ครับ มันก็ไม่ได้ยาก อีกห้าด่านนะครับครึ่งทางสามสิบอยู่ตรงนี้หกสิบก็น่าจะตรงนี้แล้วมันก็มีอีกไปถึงนู่นเลย โอ้โห มันจะยากขึ้นใช่ไหมอยากรู้เหมือนกันมันจะยากขึ้นยังไง ห้ามหยุดห้ามหยุด โอ้โหเดี๋ยวก่อน มันเริ่มมีพื้นคำนวณยาก มี speed เข้ามาทบ ถ้าเรายืนเฉยๆบนพื้นลื่นไม่ได้ เราต้องเดิน โอเค มันมีแรงโมเมนตัมมาบวก แต่ก็ผ่านอยู่อ่ะ โอ้ย ทางมันเริ่มแบบขาดตอนมากขึ้นเอออันนี้เดินได้เดินได้ เดินเป็นวงกลมแล้วก็มาตรงนี้ นี่ สี่สิบเอ็ด เฮ้ยพื้นมันพื้นมันลื่นพื้นมัน speed พื้นมัน speed นี่ ด่านนี้ยาวแฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดินตรงได้ใช่ไหม มันมีพื้นบีบ โอเค สี่สิบสามนี่อ่านว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นพื้นพื้นลื่นพื้นลื่นพื้นลื่นโอ้โหไม่รู้นะเนี่ยพื้นลื่นโอเคครับพื้นลื่นพื้นพื้นพื้นลื่นพื้นลื่น พื้นอ่าเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลื่นไม่เป็นไรมันมันโอ้โห บันไดล้วนๆบันไดล้วนๆสี่สิบหกไปแล้วครับ นี่นี่ speed มา สี่สิบเจ็ดแล้วจะห้าสิบแล้วนะ ที่เขาบอกว่ายากไม่ถึงเขาโอ้ยพื้นมันหล่นก็ว่าอยู่ทำไมมันสีแดง อืมนี่ พอดีทุกก้าวกระโดดยืนนานไม่ได้ เออทำไมวนกลับมาข้างหลัง อุ้ยทางเดินไกลตรงนี้ นะไป ไปตรงนี้ขึ้นมาข้างบนโอ้โห เดี๋ยวนะใกล้ๆก่อนค่อยกระโดด ค่อยกระโดดมาตรงนี้ เย้ห้าสิบแล้วพื้นนี้จะทำให้เรากระโดดสูงขึ้น ลองดูหน่อย โอเค กระโดดสูงโอ้ โอ้เดี๋ยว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 ไปทางไหนไปทางนี้ อืม อันนี้พื้นถอยหลัง <laughs> มันมีแรงเฉื่อยอ๋อต้องกระโดดต้องกระโดดกระโดดได้ อ่ะก็ยังไม่ยากก็ยังไม่ยาก จะหกสิบแล้วนะ สบายสบายอยู่โอ้ ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ โอ้โหเดี๋ยวก่อน ไปทางนี้ดีกว่า จะได้มองเห็น <laughs> เออ อ่ะ อ่าอันนี้พื้นกระโดดใช่ไหม พื้นกระโดดอ้าวไม่ใช่เหรอพื้นร่วง จำสีไม่ได้ อืม ห้าสิบสาม พื้นถอยหลังกระโดดไปกระโดดไปกระโดดกระโดดไปกระโดดไป ห้าสิบห้าแล้วครับ พื้นลื่นอีกแล้วพื้นลื่นอีกแล้ว แต่ไม่ใช่อุปสรรค เออโอ้โหข้างหน้าเลย <laughs> มันยากไอ้ตรงไม้นี่แหละ อ่ะ มันหนืดมันหนืดเออหกสิบแล้วนี่สำเร็จไปหนึ่งขั้น อ๋อนี่ผมอยู่ตรงนี้ <laughs> มันยังเหลืออีกเยอะเลยแต่มันก็ไม่น่าจะยากมาก ไม่น่าจะยากมาก เออ เออ อืม อือฮึ หกสิบเอ็ดกระกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดหลบ กระโดดหลบใช่ไหมใช่หรือเปล่า อ๋อมันไปไม่ได้ก็ว่าอยู่งั้นมาทางนี้ เออ โธ่ยืนคิดอยู่ตั้งนาน แค่ย้อนสอนแค่นั้น นะ อ่าฮะ พื้นตรงนี้มันเล็กนะโชคดี ไม่ใช่ปัญหาครับ พื้นเล็กแต่ยืนได้โอ้มันร่วงด้วย โอ้ อ่าฮะ โอเค อ่าขวาซ้ายเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ อือฮึ ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ เอ้ยลื่นลื่นลื่นจริงอันนี้ลื่นจริงเออ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด อืม อ่ะโอเค หกสิบหกแล้ว ตรงกลางไปโอ้โห ตรงกลางไปไม่ได้ อ่าฮะ อ่าฮะ เดินไป หกสิบเจ็ดครับมาด้านนี้ มาด้านนี้ ไปด้านนู้น ขึ้นมาข้างบน มาตรงนี้ เขาก็ทำด่านสวยดีนะ แสงสีเยอะดี อ่าแล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้เด้งขึ้นมาข้างบน โอเค พื้นไปเร็วพื้น speed พื้น speed โอ้โห มีสายฟ้าขึ้นด้วยอ่ะอ๋อเลยได้ speed เลยได้ buff speed walk speed สามสิบนะครับ speed เพิ่มขึ้นสามสิบ พื้นเดินเร็วขึ้นมันลื่นด้วยลื่นด้วยไปเร็วด้วยโอ้โห เดี๋ยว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 มันลื่นด้วยมันเร็วด้วยมาข้างล่างอือหือ อือหือ อือ อ่ะได้อยู่ได้อยู่โอเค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  เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วของจริงเริ่มมาแล้ว โอ้ โอ้โห แล้วก็ด้านไหนนะด้านนี้ใช่ไหม ด้านนี้หรือว่าด้านนี้ ด้านนี้ อืม แล้วก็ด้านนี้ อืม ไปข้างหน้า checkpoint เฮ้โอ้โห ขีดเยอะมาก เดี๋ยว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  อุ้ยปลายเท้าพอดีเจ็ดสิบสี่แล้วฮะ เออ speed speed ส่งมาโอ้ มันชน อืออ๋อข้างบน ตรงนี้ โอ้ยอ้อมมาตรงนี้ก่อนโอ้ย ยังจะโดนอีก อือฮึ อืมอืมอืม อย่าไปใกล้กำแพงเกิน ออกมาอ่ะฮะอ่ะฮะ โอ้ย กระโดดแล้วนะ ไม่นับเป็นการเดินเหรอเอา อ่ะอืมอืม หมดหรือยัง หมดแล้วโอเคโอ้ อันนี้ทางยาว กระโดดอ้อม กระโดดกระโดดอ้อมกระโดด <laughs> เดี๋ยวก่อน ติดพุงเมื่อกี้ เฮ้ย เออ เอ้ยอืม เหมือน ป้ายมันหนาขึ้น อ่ะฮะพื้นลื่นพื้นพื้นลื่นพื้นพื้น ทนได้ อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดกระโดดอย่าหยุดกระโดด อย่าหยุดกระโดดหมดหรือยังเฮ้ยข้างบน <laughs> มันลายตาส่วนใหญ่มันดูยาก อือ มันเริ่มดูยากไม่ใช่อะไร มันหลอกตา คือมันอยู่ข้างบน ไม่ได้อยู่แนวเดียวกัน เออ เออ อู้ผ่านสักที ตรงนี้ ออกมาด้านนี้ บทจะยากก็ยาก บทจะง่ายก็ง่าย อือฮึ อือฮึ ไม่มีปัญหาอันนี้ เออ เห็นไหม บทจะยากก็ยาก บทจะง่ายก็ง่าย อันนี้ก็โดดไปเรื่อยๆ โอะ อือฮึ อือฮึ ขึ้นมาข้างบน แล้วก็อันนี้ อ่า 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 อันนี้ ขึ้นมาข้างบน ไม่ยาก แปดสิบเจ็ด อันนี้เลื่อนมาข้างหน้า มาตรงนี้ พื้น อ๋อ พื้นมันกระโดดไม่ได้ครับ กระโดดไม่ได้ <laughs> ใช้วิธีการแทรกตัว แทรกตัวไป โอ้ย ผ่านไปได้ยังไงเนี่ย ปุ่มเขียวเอาไว้ทำอะไร ปุ่มเขียว อ๋อ ตรงนี้ safe zone มีรถให้ ได้เวลาขับรถ <laughs> มีอย่างนี้ด้วย อ่ะไป Obby แบบขับรถ อือฮึ แต่ห้ามหยุด เออ ล่วงล่วง รถล่วง แล้วก็พุ่งไปเลย กระโดด เออ นี่ โอ้ กว่าจะผ่าน ไปสิบเก้าแล้วครับ สักเก้าสิบแล้วกัน อ๋อ มันตรงนี้ เออ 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 เฮ้ย มันเริ่มแบบใช้เทคนิคฮะ เทคนิคเยอะขึ้น อันนี้ยังไง เดี๋ยวนะ ไปข้างบน ด้านหลัง อ๋อ ด้านหลังมี โอ้ โอเค อ่ะฮะ นี่ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็กระโดดมาอันนี้ อันนี้ โอ้ <laughs> มันยังมีของแถมอีก อือฮึ อืม ไต่ขึ้นมาแล้วก็มาตรงนี้ มาอันนี้ อ่ะฮะ ขึ้นมา ขึ้นมานี่ กระโดดตรงนี้ กระโดดไป เดินไป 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 โอ้โห <laughs> กว่าจะผ่านด่านนี้คืออะไรเนี่ย ขึ้นไป โอ้โห <laughs> อ่ะ ลองดูหน่อย <laughs> ไม่น่ารอด ไม่น่าจะรอด <laughs> อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมา เฮ้ย โอ้โห คือมันหยุดไม่ได้ไง มันต้องไปเรื่อยๆ อ่ะ ต้องใช้วิธีการแบบเดินขึ้นเดินลง อ่ะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ